ตั้งใจนะครับที่จะนำข่าวน่ารักและความงดงามเหล่านี้มาบอกเล่าสังคมนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันของสองมหาวิทยาลัยนะครับนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยในมณฑลกวางสีเป็นโครงการแลกเปลี่ยนของมหาวิทยาลัยสงขลานะครับสองมหาวิทยาลัยปรากฏว่ามีนักศึกษาจากจีนของกวางสีมาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานะครับวิทยาเขตสุราษฎร์ธานีเขาเองตั้งใจมากนะครับมาเรียนที่คณะนิติศาสตร์เพื่อที่จะหวังว่าจะได้ความรู้ทางกฎหมายในชีวิตประจำวันนะครับนักศึกษาเหล่านี้ได้มีโอกาสได้เดินทางมาในชุมชนเก่าแก่เป็นชุมชนชาวจีนโพ้นทะเลซึ่งมีความสำคัญต่ออุตสาหกรรมยางของโลกนะครับ ชุมชนที่นี่นะครับผู้อาวุโสมีความตื่นเต้นมากรู้สึกว่าได้ต้อนรับลูกหลานซึ่งมาจากแดนไกลพวกเขาได้เดินทางเข้ามาดูสุสานจีนของชาวจีนพ้นทะเลที่นี่นะครับมีการบรรยายครับว่า ดั้งเดิมนั้นชุมชนชาวจีนที่นี่เนี่ยมีการอพยพมาจากฝูเจี้ยน เพื่อให้นักศึกษาจากกวางสีได้รับทราบนะครับ เขาเดินทางเข้ามาอยู่ในอาณานิคมของอังกฤษและหลังจากนั้นในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งชาวจีนเหล่านี้ก็เดินทางมาตั้งรกรากนะครับมาริมทางรถไฟมาตั้งรกรากกันอยู่ที่อำเภอนาบอนนะครับเพื่อที่จะมาปลูกยางพาราเพื่อป้อนให้กับอุตสาหกรรมรถยนต์ของโลก สิ่งหนึ่งนะครับยางจากที่นี่มีการบอกเล่าจากวิทยากรนะครับจากผู้อาวุโสจากไกด์กิตติมศักดิ์ของชาวจีนที่นี่บอกว่า ยางที่นี่นะครับมีการส่งออกไปยังจีนมากที่สุดด้วยเช่นกัน มีเรื่องที่น่าสนใจก็คือนักศึกษา ของมณฑลกวางสีตื่นเต้นมากนะเขาก็ไม่เคยนึกมาก่อนนะครับว่ามีชุมชนของชาวจีนซึ่งอยู่ในพ้นทะเลได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ มีตำนานของชีวิตเล่ากันไว้นะครับว่าในการบุกเบิกของชาวจีนพ้นทะเลที่มาที่นี่บ้างก็ประสบความสำเร็จบ้างก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับพวกเขามากันมาเป็นกุลีในวัยหนุ่มแน่นอนที่สุดนะครับต้องเผชิญกับโชคชะตามากมายบ้างก็เป็นโรคนะครับโดยเฉพาะไข้มาลาเรียสำหรับคนหนุ่มสาวผู้ที่มาเสียสละหมายความว่ามาตายกันที่นี่ในวัยหนุ่มเพราะมาบุกเบิกเพื่อทำสวนยางนั้น กระดูกก็จะเก็บเอาไว้ที่ฐานพระพุทธรูปนะครับส่วนที่ประสบความสำเร็จและก็มีความมั่งคั่งลูกหลานก็ทำฮวงซุยให้ใหญ่โตตามฐานะของเศรษฐีและความมั่งคั่งนะครับ นักศึกษาชาวจีนจากมณฑลกวางสีได้รับการบรรยายเขาก็บอกนะครับว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับชีวิตของชาวจีนพ้นทะเลที่เดินทางมาครั้งบรรพชนซึ่งพวกเขาเองเมื่อกลับไปมหาวิทยาลัยนะครับก็ได้ส่งไลน์ส่ง ข่าวสารไปยังบ้านของเขานะครับบอกว่าได้รับการต้อนรับและตื่นเต้นมากที่ได้รับ การบอกเล่าสอนเรื่องราวเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ของชาวจีนพ้นทะเลในแผ่นดินของสยามนะครับ เรื่องเหล่านี้นะครับถือเป็นมิตรภาพแห่งความยั่งยืนที่มีการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นสิ่งเหล่านี้ถือเป็น งานทางการทูตเป็นงาน ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของภาคประชาชนครับ
会讲中文吗？
一个浙江的，他在
哦，就是在泰国出生的。
他也不是在中国来啊，他在马来西亚出生的。
<laughs> 马来西亚，也是在马来西亚。
啊，七岁来到我们这边出生
来到泰国这边。
啊。
哦，哇哦。